ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยะวัลมุรซะลีน
ไหนใคร
วะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมาอีน อัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของสารานุกรมประวัติศาสตร์นะครับ รายการนี้เรามีนัดกันทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ช่องทางการสื่อสารในขณะที่จัดทำรายการนะครับ เนื่องจากรายการนี้เป็นรายการสดนะครับ ก็ทางหน้า Facebook Live นะครับ พี่น้องมีข้อเสนอแนะอะไรก็ติดต่อทางนั้นนะครับ พี่น้องครับเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับท่านนบีฮารูนนะ ฮารูนคราวที่แล้วเนี่ยก็เป็นพี่น้องของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ ก็เสียชีวิตก่อนท่านนบีมูซานะครับ ก็เป็นผู้ช่วยเหลือในการดะวะห์ในการเผยแพร่ของท่านนบีมูซานะครับ เนื่องจากท่านนบีมูซาเนี่ยเป็นคนที่พูด ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะในเรื่องของเสียงการพูดของท่านนะครับ ท่านนบีมูซาก็เลยขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฮารูนพี่ชายมาเป็นผู้ช่วยเหลือนะครับ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อนุญาตนะครับ หลังจากท่านนบีฮารูนเนี่ยได้เสียชีวิตไป ท่านนบีมูซาได้เสียชีวิตไปเนี่ย คราวที่แล้วก็คุยเรื่องยูชะบินนูนนะครับ ที่ท่านเนี่ยได้พา บันีอิสราเอลรุ่นเยาว์นะครับ ที่เพิ่งจะเติบโตมาเนี่ยบอกว่าเนี่ยดินแดนข้างหน้าเนี่ยที่ไบตุลมักดิสที่ปาเลสไตน์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้ว่าให้พวกเราเนี่ยไปที่นั่นและจะมอบดินแดนตรงนั้นให้กับพวกเรานะครับ ก็ปลุกเร้าจนกระทั่งเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยกล้ากว่าคุณรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็อะไรครับสามารถพิชิตไบตุลมักดิสได้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับท่านนบีอินยาสนะครับ ซึ่งมาต่อจากท่านนบีมูซาท่านนบีฮารูนนะ นบีอินยาสเนี่ยต้องบอกว่าอินยาสเนี่ยเป็นเชื้อสายบันีอิสราเอลรุ่นสุดท้ายนะ เป็นนบีท่านสุดท้ายในวงวานบันีอิสราเอลนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้แต่งตั้งบันีอิสราเอลเนี่ยให้เป็นนบี พอเอ่ยถึงบันีอิสราเอลพี่น้องก็ย้อนกลับไปที่นบียะกูบอะลัยฮิสสลามนะครับ ซึ่งยะกูบเนี่ยพวกยะฮูดีก็จะรู้จักในนามของอิสราเอลนะครับ บานีก็คือเป็นวงวานเป็นลูกหลานเป็นเชื้อสายของท่านนบี นบียะกูบนั่นเองนะครับ พอยะกูบมียูซุฟไล่เรื่อยมานะครับ ทีนี้เรามาดูนะ นบีฮารูนเนี่ยเป็น เอ่อ นบีอินยาสเนี่ยเป็นบันีอิสราเอลท่านสุดท้ายนะครับ ในเชื้อสายของวงวานของท่านนบียะกูบนะครับเชื้อสายของท่านก็สืบเชื้อสายมาจากท่านนบีฮารูนนะเป็นเชื้อสายคืออินยาสเป็นบุตรของฟินฮาสหรือว่าชื่อชื่อหนึ่งก็คือยาซีนเป็นบุตรของไฮซาดนะครับเป็นบุตรของฮารูนเป็นบุตรของอิมรอนนะครับอันนี้ก็อิมรอนก็คือเป็นพ่อ เดียวกับท่านนบีมูซานะครับก็เป็นเชื้อสายนะท่านถูกแต่งตั้งต้องบอกว่าบันิอิสรออีลตอนนั้นเนี่ยลูกของนบียะกูบเนี่ยมีสิบสอง คนนะครับทีนี้ผมเคยถูกถามจากพี่น้องที่ที่ชมรายการอยู่ว่าบันิอิสรออีลเนี่ยเริ่มแตกกันเมื่อไหร่ก็คือนบียะกูบเนี่ยมีลูกสิบสองคนนะครับตอนที่มาถึงยุคของมูซาเนี่ยก็ยังไม่นั่นเนื่องจากมีเป้าหมายเดียวกันก็คือต้องปลดแอกพวกเขาเองจากฟาโรห์จากฟิรอูนนะครับหลังจากนั้นที่เดินทางออกมาแล้วเนี่ยตอนที่ ท่านนบีท่านยูชะบินนูนเนี่ย ได้พาบันิอิสรออีลรุ่นเยาว์ออกจากกลุ่มเนี่ยก็คือได้แต่งตั้งหัวหน้านะครับของบันิอิสรออีลก็คือตามเชื้อสายของลูกๆนบียะกูบนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ออกมาทีนี้พอมาถึงยุคของ ท่านนบีอินยาสเนี่ยต้องบอกว่าบันิอิสรออีลก็เริ่มแตกเป็นเชื้อสายเนื่องจากสิ่งที่ยูชะวางไว้ก็คืออะไรครับให้แบ่งพื้นที่กันปกครองเป็นมณฑลนะครับแล้วก็แต่ละมณฑลก็จะมีกษัตริย์แต่ละแต่ละกษัตริย์เนี่ยปกครองทีนี้เวลาที่ แบ่งกันแล้วเนี่ยพี่น้องครับมันสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของความแตกแยกมันก็ตามมานะครับทีนี้ ถ้าเราถามว่าความผิดในยุคของท่านนบีอินยาสเนี่ยประชาชนทำผิดอะไรก็คือเรื่องของการปั้นรูปเคารพแล้วก็บูชารูปเคารพนะคือต้องบอกว่าตั้งแต่ยุคของท่านนบียะกูนบีนูฮ์ไล่เรื่อยมาเนี่ยพี่น้องครับหลังจากที่ประชาชนเนี่ยได้หลงทางจากกับชัยฏอนนะคือชัยฏอนเนี่ยพยายามมาบอกคนในยุคของท่านนบีนูฮ์บอกว่า คิดถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปหรือไม่เวลาเราบอกว่าคิดถึงเนี่ย ก็เขาก็จะบอกว่าอะไรครับ ทำไมไม่วาดรูปเหมือนไว้ล่ะพอมีรูปเหมือนปุ๊บทำไมไม่ปั้นรูปพวกเขาเหล่านั้นไว้ดูล่ะ เนี่ยแหละสิ่งที่ตามมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นไงครับก็ไล่เรื่อยมาขนาดที่บันิอิสรออีลเนี่ยเห็นเห็นอะไรครับเห็นมุญิซาตเห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่นบีมูซาเนี่ยได้ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ประทานจากสวรรค์ก็คืออันมันนวัสซันวาก็ดีนะหรือ สิ่งที่อะไรครับ สิ่งที่ นบีมูซาพาพวกเขาข้ามทะเลแดงมาได้เนี่ยสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างยิ่งเนี่ยแต่พอท้ายที่สุดพอข้ามทะเลแดงมาได้พวกนี้ก็ปั้นรูปเคารพนะเหมือนกับคือถ้าบอกว่าเรื่องศาสนาเนี่ยเป็นยังไงครับบางทีเรานิยามมันว่าเป็นสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจนะมันเป็นนามธรรมนะแต่สิ่งที่ประชาชนแสวงหานั้นก็คือรูปธรรมนะเวลาบอกว่าอัลลอฮ์มีแต่อัลลอฮ์จ้องมองเราอยู่เราไม่สามารถเห็นพระองค์ได้บางทีเนี่ยมนุษย์ก็ไม่พอเหมือนกันนะต้องปั้นรูปปั้นตัวแทนของพระเจ้ามาเพื่อสักการะนะบันิอิสราเอลก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับนบีอินยาสพยายามเรียกร้องผู้คนมาสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา องค์เดียวนะครับโดยคัมภีร์ที่ยึดในยุคของท่านนบีอินยาสก็คือคัมภีร์เตารอตของท่านนบีมูซานั่นเองนะคือรอซูลบางท่านเนี่ยพี่น้องครับได้รับคัมภีร์ใหม่ได้รับวะฮีใหม่ได้รับ ชาริอะห์ใหม่ได้รับบัญญัติใหม่ๆนะแต่นบีบางท่านเนี่ยก็มาเพื่อทำให้ชาริอะห์ของนบีคนก่อนหน้าเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นนะโดยนบีอินยาสเนี่ยก็ใช้คัมภีร์เตารอตนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ยึดคัมภีร์เตารอตเนี่ยในการในการอะไรครับในการที่จะ เรียกร้องเชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับ ในยุคของท่านนบีอินยาสเนี่ยก็มีกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับชื่อว่าอาฮาบนะครับซึ่งกษัตริย์อาฮาบเนี่ยก็เป็นกษัตริย์ของบันิอิสราเอลเนี่ยซึ่งอาฮาบเนี่ยเชื่อ ในคำสอนในคำพูดของท่านนบีอินยาสนะครับซึ่งมันก็ทำให้กษัตริย์องค์อื่นๆเนี่ยไม่พอใจพี่น้องนึกภาพนะก็คือตอนที่ยูชะเนี่ยได้แบ่งการปกครองเป็นมณฑลต่างๆแล้วก็ให้เชื้อสายของท่านนบียะกูบสิบสองตระกูลเนี่ยทำหน้าที่ในการปกครองมณฑลเหล่านั้นนะในการปกครองพื้นที่เหล่านั้นแต่ละพื้นที่ก็มีกษัตริย์นะครับซึ่ง ซึ่งกษัตริย์ในยุคของบันิอิสราเอลเนี่ยก็คืออะไรครับ อาฮาบเนี่ยเชื่อในขณะที่กษัตริย์องค์อื่นไม่เชื่อเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายนะครับผู้คนก็นิยมไปในในแนวนั้นถ้ากษัตริย์เนี่ยมาอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์องค์เดียวในขณะที่ประชาชนเนี่ยยังอิบาดะห์รูปเคารพอยู่เนี่ยเป็นไงครับกษัตริย์ก็กลัวบัลลังก์ของพวกเขาเนี่ยจะสั่นคลอนนะทีนี้เทพเจ้าองค์สำคัญก็คือชื่อว่าบะละนะครับบะลันนะครับหรือว่าบะละหรือบะลุนนะอันนั้นนะคือเป็นเทพเจ้าที่บันิอิสราเอลเนี่ยบูชาหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แต่งตั้งท่านนบีอินยาสนะครับโดยในกุรอานเนี่ยได้กล่าวว่าวะอินนัลอินยาซะละมีนัลมุรซาลีนนะครับและแท้จริงนบีอินยาสเนี่ยเป็นหนึ่งในบรรดา มุรซาลีนก็คือรอซูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งให้มาเรียกร้องเชิญชวนผู้คนนะครับโดยท่านนบีอินยาสเนี่ยพยายามบอกกับผู้คนบอกว่าอิสกอลาลิเกามิฮีอาลาตัตตะกูล บอกกับผู้คนว่าท่านเนี่ยอาลาตัตตะกูลท่านไม่ยำเกรงท่านไม่แสดงความ ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือนะไม่แสดงความยำเกรงไม่เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือเนื่องจากว่าอะไรครับพวกเขายังอิบาดะห์ต่อรูปเคารพหรืออิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นๆนอกจากอัลลอฮ์คือพี่น้องครับมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งถูกสร้างลำดับสุดท้ายนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย คือก่อนหน้านั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างแสงสว่างแม่น้ำท้องฟ้าภูเขาอะไรต่างๆนะเพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้ใช้ประโยชน์แต่มนุษย์กลับ เอาสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สร้างไว้เนี่ยมาเป็นอะไรครับมาเป็น มาเป็นพระเจ้าของพวกเขาเนี่ยแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่มีสติปัญญาซึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธมากนะครับที่มนุษย์เนี่ยได้ปฏิบัติแบบนั้นเนื่องจากสิ่งอื่นๆเนี่ยได้ถูกสร้างมาเพื่อให้มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์นะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวอีกว่าอาตาดะอูนะบะลาวะตาซารูนะอะฮซานัลคอลิกีนนะครับและพวกท่านก็สักการะต่อบะบะบะลุนบะลันเนี่ยนะ <coughs> ซึ่งเป็นชื่อเทพเจ้าเป็นชื่อเจเวตนะครับที่ มนุษย์เนี่ยได้ได้กราบไหว้บูชากันนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวอีกว่า อัลลอฮ์เนี่ยเป็นร็อบบะกุมวะร็อบบะอาบาอิกุมุลอาวะลีนนะครับบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นพระเจ้าของพวกท่านและเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกท่านซึ่งมาก่อนหน้าพวกท่านนะครับคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าให้มาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ยังกล่าวอีกนะครับบอกว่าพวกท่านเคารพบูชาพระเจ้าที่พวกท่านทำมันขึ้นมาเองอันอันนี้เป็นคำพูดของอินยาสนะครับบอกว่าคือรูปเจเวตนี้และพวกท่านเนี่ยทิ้งพระผู้สร้างที่ดีที่สุดนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นพระเจ้าของพวกท่านและก็เป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกท่านนะอันนี้เป็นสิ่งที่นบีอินยาสพยายามเตือนสติพยายามเรียกร้องผู้คนนะครับในยุคของท่านเนี่ย เสร็จเรียบร้อยในกุรอานยังกล่าวถึงเรื่องนี้ครับเรื่องของท่านนบีอินยาสบอกว่า ฟากัซซาบูฮูฟาอินนะฮุมลามุฮดอรูนดังนั้นพวกเขาจะถูกนำมาลงโทษอย่างแน่นอนนะครับอิลลาอิบาดัลลอฮิลมุคลิมุคลาซีนนะครับ นอกจากปวงบ่าว ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่มุคลาซีนอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจเท่านั้นนะครับที่จะไม่ถูกลงโทษซึ่งคำพูดของอัลลอฮ์หรือสัญญาของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ให้ พวงบ่าวของพระองค์เนี่ยได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เสร็จเรียบร้อยอัลลอฮ์ยังเล่าไว้อีกนะครับในอัลกุรอานบอกว่าว่าตารอกนาอาลัยฮิฟิลอาคีรีนนะครับและเราได้ปล่อยทิ้งไว้หมายถึงปล่อยทิ้งเกียรติคุณนะครับแก่เขาในกลุ่มชนรุ่นหลังที่จะสรรเสริญพวกเขาจนไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นะครับซาลามุนอาลา อิลยาซีอิลยาซีนนะครับ สันติจงมีแด่วงวานของยาซีนนะครับก็คือ ชื่อของ คุณพ่อของท่านนบีอินยาสนั่นเองนะวงวานของยาซีนซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ได้เล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไว้นะครับทีนี้ย้อนกลับมาที่บันิอิสรออีลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยได้ปฏิเสธท่านนบีอิลยาสนะครับโดยกษัตริย์อาฮาบและก็มเหสีเนี่ยก็สนับสนุน ในคำเชื่อและก็สนับสนุนในคำรอคำเรียกร้องของท่านนบีอิลยาสนะครับในขณะที่กษัตริย์องค์อื่นๆก็อยู่ในอำนาจแล้วก็ยังเสวยสุขบนอำนาจอย่าง อย่างปกตินะครับ ทีนี้สิ่งเนี่ยพี่น้องครับถ้าเราเนี่ยการยึดมั่นของเราเนี่ยไม่เข้มแข็งนะบางทีเรานึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมุสลิมคนเนี้ยที่เป็นเพื่อนกับเราเนี่ยสมมุติว่าเขาไปเปิดร้านขายสุราเขาขายดีมากแล้วขายของฮารอมเขาขายดีมากแล้ว ทีนี้เราที่ยังอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเป็นยังไงครับวันหนึ่งโอ้โหลูกมาขอสตางค์เพื่อจะไปจ่ายค่าเทอมเราก็ไม่มีสตางค์ทั้งๆที่เราเคร่งครัดในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพยายามทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ทิ้งในสิ่งที่เป็นข้อห้ามเนี่ยบางทีมันก็เกิดความท้อแท้เหมือนกันนะทีนี้ขออนุญาตแวะนิดนึงนะก็คือจริงๆก็คือการให้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้อย่างรักกับให้อย่างอย่างการอย่างเกลียดเนี่ยมันต่างกันนะคือสมมุติว่าเราเนี่ยทำผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาเนี่ยอันนั้นก็คือให้อย่างเกลียดนะวันหนึ่งเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษหรือเอาคืนเนี่ยก็คงจะหนักหนาสาหัสนะแต่ถ้าให้อย่างรักเนี่ยถึงแม้มันจะน้อยนะครับแต่มันเนี่ยยั่งยืนนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับทีนี้กษัตริย์อาฮาบเนี่ยก็มองว่ากษัตริย์อื่นๆที่เขาดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาก็ยังอยู่ในอำนาจแล้วก็เสวยสุขอย่างสะดวกสบายเลยเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือกษัตริย์อาฮาบก็เลยกลายเป็นผู้ที่ปฏิเสธตกอยู่ในสภาพของผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยอาฮาบก็กล่าวกับท่านนบีอินยาสบอกว่า โอ้อินยาส กษัตริย์บันิอิสรออีลทั้งหลายนั้นกินดื่ม เสวยสุขด้วยอำนาจและทรัพย์สินทั้งๆที่พวกเขากราบไหว้บูชารูปปั้นที่ท่านห้ามไม่ให้พวกเราสักการะหากคำพูดท่านสัตย์จริงแล้วอัลลอฮ์จะต้องลงโทษพวกเขาคำพูดของท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่เหลวไหลสิ้นดีนะเพราะฉะนั้นการปฏิเสธรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เท่ากับปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับสิ่งนี้เองทำให้อาฮาบเนี่ยได้กลายเป็นผู้ที่ปฏิเสธนะครับเสร็จเรียบร้อยนบีอินยาสก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงลงโทษผู้ที่ปฏิเสธนะครับเนื่องจากว่าอินยาสเนี่ยเรียกร้องเชิญชวนผู้คนมานานแล้วแต่ว่าผู้คนก็ยังดื้อดึงไม่เชื่อในคำคำเรียกร้องเชิญชวนของท่านเนี่ยท่านก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์บอกว่าข้าแต่อัลลอฮ์ได้โปรดเปลี่ยนความผาสุกเป็นความเศร้าหมองขอให้ฝนหยุดตกให้เกิดความแห้งแล้งจนกว่าพวกเขาจะเชื่อในสัญลักษณ์ของพระองค์นะครับ การขอดุอาจาก ของบรรดารอซูลเนี่ยพี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับอัลลอฮ์เนี่ยไม่ให้ฝนตกเป็นเวลาสามปีพี่น้องนึกภาพเนี่ยแม่น้ำบ่อน้ำที่มีอยู่ก็เริ่มจะแห้งเหือดจนหมดเนื่องจากฝนไม่ตกเลยนะครับปศุสัตว์เนี่ยก็คือพวกแพะแกะวัวควายอูฐที่พวกเขาเลี้ยงไว้เป็นไงครับพอไม่มีน้ำดื่มพอไม่มีน้ำดื่มฝนไม่ตกเนี่ย ต้นหญ้ามันก็ไม่งอกเงยนะพอต้นหญ้าไม่งอกเงยเนี่ยปศุสัตว์ก็เริ่มล้มตายนะครับพอปศุสัตว์เริ่มล้มตายเนี่ยความแห้งแล้งก็เริ่มทวีคูณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนมากนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อพอเวลาที่ความแห้งแล้งมันเข้ามานะครับนบีอินยาสก็เริ่มออกไปเชิญชวนผู้คนให้มาสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยนบีอินยาสเนี่ยได้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ให้เก็บดวงวิญญาณของเขาหากมันคือความสุขนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงตอบรับนะครับแล้วก็ให้นบีอินยาสเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับเพราะว่า ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ประชาชนเนี่ยกำลัง ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็บทลงโทษนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกำลังประสบกับพวกเขาทีนี้พี่น้องครับเรื่องราวเรื่องราวของท่านนบีอินยาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้เล่าไว้ให้พวกเราฟังในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมันมีแง่คิดหลายประการนะประการหนึ่งก็คืออะไรครับเราดูชีวิตของกษัตริย์อาฮาบนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ได้ให้เขาเนี่ยได้พบกับสัจธรรมแล้วนะแต่ท้ายที่สุดกษัตริย์อาฮาบและก็ <coughs> พระมเหสีเนี่ยก็ต้องกลายต้องกลายสภาพเป็นผู้ที่ปฏิเสธเนื่องจากอะไรครับเขาเอาชีวิต เอาสิ่งที่เป็นดุนยาเนี่ยไปเปรียบเทียบเขากับคนอื่นก็คืออะไรครับเขาเนี่ยยึดมั่นในคำสอนของท่านนบีอินยาสเชื่อในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่กษัตริย์องค์อื่นๆเนี่ยดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทำไม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้พวกคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นไงครับให้มีชีวิตอยู่ที่สะดวกสบายนะในกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวว่าฟีกุลูบิฮิมมะรอดุน ในในหัวใจของพวกเขาเนี่ยมีความป่วยเขาคิดว่าสิ่งที่เขาละทิ้งสิ่งที่เขาอะไรครับเขาไม่ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันคือความสุขมันคือความดีเนี่ยพอหัวใจเขาป่วยฟาซาดะฮูมุลลอฮุมารอดออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มอาการป่วยให้กับเขาไปอีกนะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะหลงเลยนะเหมือนที่ผมบอกกับพี่น้องข้างต้นว่าการให้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นไงครับ ให้เนี่ยให้สองลักษณะนะครับก็คือลักษณะที่หนึ่งก็คือให้แบบรักนะอีกอย่างหนึ่งก็ให้แบบเกลียดนะครับถ้าให้แบบเกลียดเนี่ยเหมือนกับอะไรครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยพอหัวใจเขาป่วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มอาการป่วยให้เขาไปอีกเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาคิดว่าการปฏิเสธของเขาชีวิตของเขาที่มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายเนี่ยมันคือชีวิตหรือว่ามันคือความสุขที่แท้จริงซึ่งนั่นจริงๆก็คือการให้แบบเกลียดนะแต่ถ้าให้แบบรักเนี่ยเป็นไงครับชีวิตบางคนเนี่ยเราดูในชุมชนของเราก็รู้นะพี่น้องครับเวลาที่ <coughs> คนหนึ่งเนี่ยบางทีอาชีพการงานของเขาเงินเดือนของเขาไม่ไม่ไม่เยอะนะแต่ว่าชีวิตครอบครัวของเขาทำไมมีความสุขเนี่ยตรงเนี้ยก็คือการให้แบบรักนะในขณะที่บางคนเนี่ยโอ้โหเงินเดือนเยอะตำแหน่งหน้าที่การงานสูงแต่เราได้ยินเสียง ทะเลาะเบาะแว้งภายในบ้านเนี่ยดังอยู่ตลอดเวลาถามว่าเราจะเลือกรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบไหนนะถ้าเราต้องการการรักแบบให้เนี่ยเป็นไงครับ แบบการให้แบบรักเนี่ยเราก็ต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็อะไรครับแสดงความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ได้เราได้รับจากเรื่องของบันิอิสรออีลเรื่องของ ประวัติของท่านนบีอินยาสสิบประการหนึ่งนั่นก็คืออะไรครับเรื่องของ บันิอิสรออีลนะโดยอินยาสเป็นวงวานของบันิอิสรออีลท่านสุดท้ายนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้แต่งตั้งให้เป็นรอซูลนะครับโดยที่ ตอนนั้นเนี่ยบันิอิสรออีลเนี่ยได้แตกออกเป็นสิบสองเผ่าสิบสองตระกูลสิบสองมณฑลนะครับโดยแต่ละมณฑลก็มีกษัตริย์ที่ทำหน้าที่ปกครองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตั้งคำถามว่า บันิอิสรออีลเริ่มแตกออกมาจริงๆเนี่ยตอนไหนนะครับก็คือนี่แหละช่วงที่ที่ ในยุคของท่านนบีฮาอินยาสเนี่ยมันชัดเจนที่สุดนะแต่ว่าในใน วงวานของบันิอิสรออีลเนี่ยก็คือผู้ที่สืบเชื้อสายจากนบียะกูบเนี่ยยะกูบมีลูกสิบสองคนก็เป็นสิบสองเชื้อสายของยะฮูดีในปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของท่านนบีอินยาสนะครับ แล้วก็ในในบทลงโทษนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษ คือสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าบันิอิสรออีลเนี่ยเป็นชนชาติเป็นเผ่าที่ค่อนข้างจะดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเพราะขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงความมหัศจรรย์สิ่งที่เป็นแนวประจักษ์เนี่ยให้กับบันิอิสรออีลเนี่ยมากมายนะแต่ว่าอะไรครับแต่ว่าบันิอิสรออีลเนี่ยก็ยังดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างต่อเนื่องนะทั้งๆที่เห็นหลักฐานอันชัดแจ้งนะผมเนี่ยเคยตั้งคำถามในกับตัวเองนะคือสมมุติว่าเราเห็นว่าทะเลเนี่ยมันแยกและเราเดินข้ามทะเลในขณะที่ศัตรูเดินตามมาเนี่ย เราข้ามทะเลได้อย่างปลอดภัยแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้ทะเลเนี่ยบรรจบอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งศัตรูศัตรูตายเนี่ยเราเห็นปรากฏการณ์แบบนั้นเนี่ยผมหรือว่าพี่น้องเนี่ยผมว่าโอ้โหทุกคนเนี่ยละหมาดกันไม่หยุดแล้วนะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่หยุดแล้วเพราะเห็นสิ่งที่เป็นความมหัศจรรย์อย่างชัดเจนเลยแต่ในขณะที่อะไรครับ บันิอิสรออีลต้องบอกว่าเป็นชนชาติเป็นเผ่าที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆเลยนะครับไม่ยอมที่จะเชื่อฟังไม่ยอมที่จะ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแทนที่จะ แทนที่จะ เชื่อหรือว่ายึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับกลายเป็นอะไรครับพวกบันิอิสรออีลท้ายที่สุดก็แสดงการปฏิเสธนะครับ บังมูฮัมหมัดคำใบใหญ่นะครับก็ทักทายมานะครับให้สลามมาว่าอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็พี่น้องครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับท่านนบีอัลยาซะนะครับเป็นท่านต่อไปนะครับโดยพี่น้องครับรายการสารานุกรมประวัติศาสตร์เนี่ยเรามีนัดกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาพี่น้องเลยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์